อู้จุงกะไม่เอาบองปูนสเปรียงตะบนไว้
ตำบลสำโรงครับ
สำโรงเนาะ
ครับครับ
วิ่งมุมมัน
ครับ
<laughs> มาเจอเจ้าของเครื่องในงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีม งานสดนี่
ทีมงานกิงเกปูเป้ซาวครับ
กิ่งเว้ย
กิงเกปูเป้ซาว
กิ่งเก๋ปูเป้ซาว
ครับครับ
โนโซนา
สปรีไงบัด
อยู่บ้านเปรียงนี่นะ
อยู่บ้านเปรียงครับ
อยู่บ้านเปรียงเจ้า
ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เครื่องเจ้าทินเลยเด้นี่
ครับก็ทีมงานของซินเซ้งเหมือนกันครับซินเซ้งซาวครับ
อ๋อ อยู่กับซินเซ้งซาวเหรอ
ครับ ทีมงาน
อ๋อผมมารีวิวซินเซ้งก็แถวๆนี้เติร์นมัน
ใช่ครับก็ศาลานี่ไง
ผมก็วิ่งมุมผมมาไม่ถูก ผมก็แปลกใจเหมือนกัน
ครับ
พาผมไปดูเครื่องหน่อยสิ
ครับครับเชิญครับ
โอ้เอา โมหอยอู้บองโอนเจริญเต้นไหน กินเอาจำเรื่องมันก็รอ รำเครื่องเสียงรถแห่ปรีชามิวสิกครับผมสปอนเซอร์ของช่องผมเองครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับ เนี่ยพามาดูเครื่องเสียงในงานแต่ไม่ได้เปิดหรอก
ครับไม่ได้เปิดไม่มีอะไรมากครับแค่นี้
เอ้ามีอะไรเนี่ย มี
อันนี้สเต็ปครับ
กี่แอมป์นี่
อันนี้ 30M ครับผม
30 แอมป์
ครับ
พอไหม เปิด2แก๊กบ่
2แก๊กครับผม
2แก๊กเนาะ
ครับอันนี้ก็ ไฟ
วัดไอ้ดูไฟเข้า
ครับแค่นั้น
มิกเอามิกก่อน
ก็ มิกของทาด้าครับผม
ทาดา
ครับยืมเข้ามา
ยืมเอามิกยืม
ครับ
เอา
นี่ครอส NTS ครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ของผมเสียยืมน้อง
โปรยูโรเทค
ใช่ครับ ครับ
เอา
อันนี้ music
อันนี้ music
คือเปลี่ยนเป็นคือ ขับแหลมครับ
อันนี้ขับแหลมเอา
ขับแหลมตรงครับ
ขับแหลมตรงเลย
ครับ mono ครับ อันนี้
มา
L 2 2 L L L 1200ขับกลาง
L1200 ขับกลาง โอ้จนคันละ 3 จนนาลาย
ข้างละ 3 ครับ music หน้าลายนี้เอามาเป็นมอนิเตอร์แต่ไม่เปิดไม่ได้เปิดครับ
อ๋อเป็นมอนิเตอร์แต่ไม่ได้เปิด
ครับครับ
มาตัวนาขับเบส
NPE C 2002ครับขับเบสข้างละ 3 ครับกระไอเบส
ตัวนี้เบส คันละ 3
คาเนอินทนนท์
เดี๋ยวไปดูตู้ก่อนประตูใช้ตู้อะไรตู้
ครับครับ ใช้ตู้ BV ครับ
บีวี
BV ครับ
คันเจียงนา
ทำรัว
ฮะ
เธอรัว
เธอรัวยี่ทำรัว
เธอรัว เธอรัว ครับมาชมก่อนพี่ นี่เจ้าบ่าวครับ
อ๋อนี่เจ้าบ่าวอุจุงกะสวัสดีครับผม
ครับเจ้าบ่าวครับ ครับครับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
เตเธออย่างหน้าบันบานประปวน ทางตรีสูตร
เธอรัว
เตเธออย่างหน้าบานประปวนปรับสูตร
อ๋อก็เรียนสูตรแต่ตุ้ยแบบ
น้อยบอกสูตรบองดำหน่อย
มันบอกไม่ได้มันเป็นความลับครับ
อีบองดำหาเมียไม่ได้เพราะไม่ได้สูตรนี่เลย
เนี่ย
ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องอุด
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ครับเจ็บอก
แน่นอนมีไหน
ครับ
แต่งเจ้าสาวอยู่บ้านไหน
บ้านกวลครับ
อะ
วันกล้วย
บ้านกวล
บ้านกวลตำบลรามบ่
ครับ
ปรืนีกี่บ้านตรูติเลยเนาะ
ทีมงานของ สักตา สังเงบอร์ตาสังงานี่แหละ
นะ มือตู้กันเยอะสั้น
ฟังครับเชิญครับ
บะจนใหญ่ดาวจะบาเต้กีตรูตะกี้ปรินี่
อินบองดำมาบองดำมา
จุกะกรุบเฮียเด้อบัตรจุกะโอ้อะไรแต่กันโทรศัพท์มันหรือได้สเปียสมตู้ของเด้อบัตร มา เอาตู้เบสโอ้งิดนิดหนึ่งบีบี
ตู้เบสบีวีครับ บีวี
ดอก
คาเนะอินทนนท์ครับ
18 นิ้ว
1,200ครับ 1,200ครับ
มีทั้งหมดกี่ใบ
มีทั้งหมด6ใบ
6 ใบแค่นี้นะ
ครับ กลางของ
โอ้
ไอ
งิดมากเลยนะนี่
พีออโอ
กละ
ของ BM 18
BM 18
ครับเอ้ย BM 10 BM 300 เอ้ย
BM 15 ด้วย
BM 15อะไรนะ
BM 300 15 นิ้ว
BM 300 ครับ 15นิ้วครับนี่แหละ
เอาผมก็มั่วไปตามเขานี่แหละ
ไอ
แหลม
แหลมของ NTS ครับ
NTS
400 440 ครับ
40 440 เอามี network ไหม
นี่บอกไม่มีครับตรงอย่างเดียวครับ
3 ทางแต่ลืมหน่วย
3 ทางครับ 3ทางครับ
โอ้วิ่งมุมหมดเฮ้ยบองปูน
มากระรับได้แค่นี้
แล้วอันนี้ล่ะแล้วอันนี้สองใบนี่
ไอ้นี่คืออยากจะต่อมอเตอร์ต่อไม่ได้มันไม่ออกผม
<laughs> ต่อยังนะมันเจ๋งฮะ
เรื่องมันเจงบอกมันไม่ออกครับ
อี ต่อผิดสูตรบ่
คือ น้องใหม่แต่เล่นนานแต่ไม่เข้าใจเครื่องเสียงครับ
อีน้องใหม่แต่เล่นนานแต่ไม่เข้าใจเครื่องเสียงยังหน้าตู่ฮะ
ก็ใช่ไง
แบบไหน
ก็เล่นยูแต่มันคือเครื่องเสียงไม่เข้าใจแต่ชอบ ใช่
อาศัยว่าชอบ
ใส่ไปชอบครับ
ต่อถูกต่อผิดอีกเรื่องนึง
ครับโตทุกวิโอ้ยแต่ลือสเลนยืงก็ไอจีให้เย
เมนให้จ้าหน่วยเอา
ครับ
ตามหน่วยแต่เปิดไม่ได้ครับผมเพราะรถแห่มาแล้วนะครับรถแห่
ครับ
ก็อันนี้คือรีวิว
ใช่
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ครับ
ก็ รีวิวให้พี่น้องได้ชมนะครับว่าระบบเสียงในงานแต่งบ้านเปรียง
ใช่ครับ นี่สินเซงสาวนี่สินเซงนี่
น่า จูจุงกะโอ้เล็ก
นี่ นี่ตัวแกสินเซงนี่
ถ้าผมรู้ว่ามาบ้านผมก็ลืมว่าบ้านเปรียงเป็นบ้านเขา
ก็บ้านเดียวกันนี่
โอ้ไอ้ก็วิ่งมุม
นี่ไฟเขานี่
โอ
นี่ไฟป้ระดับของสินเซนสาวมาช่วย
เอาแล้วอาจารย์ไม่ได้ออกงานบ่ช่วงนี้
ออกครับออก
นะ
ออก
ทุกวันนี้ WR กี่ใบแล้ว
6 ใบแล้วครับ
6 ใบแล้วตอนมารีวิว4x4 เนาะ เสียงกลางก็ยังเป็นชุดเดิม โอ้เจ๋วนะสิงโอ้ถ้าผมไปเนี่ยผมก็ลัดไปนี่มันจะออกนู่นเนาะ
ครับ
บ้านของใครนะไอ อีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
อภิรักษ์เหรอ
อภิรักษ์นั่นนะผมก็ลืม กึดพลิกกึดดอลหาโซเปรียงยืงโมเซนเสียงนะผมก็ลืมจริงอ่ะ
ครับก็ คือเขาทีมงานด้วยกันแต่ว่า เหมือนกับว่าเนาะ
คนละหน่วย
ก็คนละหน่วยแต่ว่า
สองหน่วยสองเอาหน่วยสอง
ครับหน่วยสองให้ช่วยกัน ครับ
ดีนะไม่ร่วมหน่วยเหมือนหนัง
ร่วมเราก็จิมหาสมานชัย
<laughs> เอาฝากสินเสงหน่อยเอา
เซ็งครับ สินเซ็งสาวครับ
ติดต่อเครื่องเสียงเอา
ครับติดต่อครับเฟซบุ๊กครับสินเซ็งเหมือนเดิมครับ
ครับผมโอ้ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรครับเอานี่เป็นเยอะเครื่องขนาดไหนบ้าง
บาทกิงเกปูเป้ซาวครับ
อ่ะกิ่งเก๋ปูเป้ซาวติดต่อบานทางไหน
065 334 3301
เมืองเกลือเลย
ครับ
วันนี้เต็มคาราเบลยัง
ไม่เต็มคาราเบล
โอ้เติมให้เต็มนะรถแห่มานี่
ครับเดี๋ยวให้เขาทดสอบก่อน
เนาะ
ครับ
อ่ะโอเคสรุปแล้วขอบคุณอาจารย์ที่ให้รีวิวครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณทีมงานกิ่งเก๋
ปูเป้สาวครับ
ปูเป้ซาวแล้วก็อาจารย์สินเซ้งนะครับสินเซ้ง
ครับผมครับ ซิ งครับ ครับ
นะสองหน่วยนะสองเจ้าบ้านเปรียงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรถแห่แล้วกันครับผมวันนี้ก็ทีมงานปรีชามิวสิก มาเล่นนะครับผม ลายไม้แบนครับพี่น้องครับผมงานแต่งพรุ่งนี้ก็ไปแต่งแล้วเจ้าบ่าวนะฮะ คนรอเต็มนะครับ อู้เถาเกมโอ้ย ตัวเถาครับ
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผมโมซอยเนี่ยมันแบบ มีแต่มันสเกิลอีลเลย เอา
ตัดภาพไปแล้ว
เอาสวัสดีครับ เนี่ยคุณทรงพิกัดให้ผมผิดผมลัดป่ามานะ
เหมือนกันครับรถแห่เหมือนกัน
โอ้
ผมก็ forward เขามาเหมือนกัน
โอ้หยับจะนับเลยผมลัดป่ามาผมตกใจว่าถ้าเป็นอะไรไปผมทำไงเนี่ย
เข้าทางป่า
ใช่ครับ หยับจะนับ เอาพร้อมเล่นยัง ไม่ไหวปะ ไหวก่อนไปอ่ะ วันนี้ก็ทีมงานรถแห่ปรีชามิวสิกออนทัวร์นะครับ วงดนตรีลายไม้แบนนะครับผมนะฮะมาเล่นอยู่ที่บ้านเปรียงตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับผมนะฮะก็ แวะมาก็ได้เห็นเครื่องเสียงในงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวมีเสียงแน่นอนครับผมอ่ะ ก็รอฟังเสียงรถแห่แล้วกันเครื่องเสียงในงานก็พักแล้วครับผมนะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับผม วันนี้ ศิลปะศิลปินก็ต้องมีการไหว้ครูครับผม ฟังเพลงช้าๆกันก่อนครับ อยู่กับพวกเราครับผมรถแห่ปรีชามิวสิกครับ คนลึกมาเรียมเนวได้ดอกเม คนสมเคารพรำลึกนึกดอลว่าคุณครู น้องบูมกับคุณสิงใดว่าเตียงดอกเม คนสมเคารพรำลึกนึกดอลคุณครู สมอันเจิญ คุณครูว่าเจ้ามวย ครูเอ๋ยโมจุยว่าโกนทอง ครูเอ๋ยจุยโกนว่าเตียงสมานี ละครูเอ๋ยจุยโกนว่าเตียงสมอง ครูเอ๋ยจุยโกนว่าเตียงสมา ละครูเอ๋ยจุยโกนว่าเตียงสมอง โอ้ยโมจุย โมจุยว่าโกนพา ครูเอ๋ยสมอยละเบยละเบือ มาเรียมได้โกนว่าเตียงน้องเม คนสมสวัสดีไม่เอาไว้ยตา คนลึกมาเรียมว่าได้ดอกเม คนสมเคารพสวัสดีไม่เอายายตา แต่ละโกนเมียน โกนเมียนว่าเวียสนา บรรจุไม่เอายายตาวตีดมนองเอ เจ้าทาบรรจุมสเตียงบน ละตรูโยนบรรจุมสเตียงบาง เนบรรจุมเนสเตียงบน ละแม่เอ้ยบรรจุมสเตียงบาง บานจุมจุม บองโอเนสติมนอง แม่เวยรำลิงว่าโอยสรูลี ช่วงนี้ก็มาฟังเพลงกันตรึมช้าๆครับผม ใครตบมือขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยกันทุกท่านนะครับ